ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตนวด rpcc นะคุณผู้ชมนะ วันนี้มาจัดรถไฟฟ้าอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะกับ Atto สาม คันนี้เลยข้างหน้านะครับผมเป็นสีเทาตัวท็อปนะคุณผู้ชมนะสีบรอนซ์เทาสวยๆอย่างนี้ OPTION ผมบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆสำหรับใครที่อยากได้รถไฟฟ้าครอบครัวคันใหญ่วันนี้จัดมาให้แล้วกับ BYD Atto สาม มีจัดมาให้หลายสีมากคุณผู้ชมนะสำหรับร้านเราสีแดงสีเทา สีขาวสีดำมีทุกสีเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ตัวท็อปแบบนี้นะคุณผู้ชมมาสวยมากนะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคุณผู้ชมนะ OPTION จัดเต็มแน่นอนนะครับผมสำหรับไฟหน้าได้เป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี แบบนี้นะครับผมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดให้นะคุณผู้ชมนะนี่คันนี้เป็นสีบรอนซ์เทานะคุณผู้ชมมาเซ็นเซอร์รอบคันจัดให้เลยยางใหม่สี่เส้นดิสเบรกสี่ล้อนะคุณผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากได้รถไฟฟ้า BYD สักคันหนึ่งที่ OPTION เยอะๆจัดเต็มความปลอดภัยล้นๆเนี่ยจัดคันนี้ได้นะครับผมกล้องรอบคันมีจัดให้นะคุณผู้ชมนะอ่ะมาดูภายในกันนิดนึงนะคุณผู้ชมนะภายในของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะล้ำเลยนะคุณผู้ชมนะนี่ก็สวยๆนะครับผมเบาะหนังรอบคันนะคุณผู้ชมนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคุณผู้ชมนะนี่สภาพคือดีมากนะเบาะไม่มีขาดไม่มีซีดเลยคุณผู้ชมนะสี two-tone นะครับผมเป็นสีกรมท่ากับตัดกับสีขาวแล้วก็มีด้ายเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมสวยมากนะอ่าสภาพดีมากคุณผู้ชมนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆสำหรับใครที่อยากได้รถไฟฟ้าแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วจอ touch screen นะครับผมพวงมาลัย multifunction มีจัดให้นะคุณผู้ชมนะนี่สวยๆนะครับผมสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆแน่นอนด้านบนมี panoramic sunroof จัดให้นะคุณผู้ชมนะก็เป็นซันรูฟแบบยาวๆกว้างๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยงามมากๆนะครับผมอ่ะดูด้านหลังกันนิดนึงนะคุณผู้ชมนะนี่คืองามหยดย้อยมากๆคุณผู้ชมนะสำหรับรถไฟฟ้าเต็นท์เราเนี่ยมีประมาณแปดสิบกว่าคันใครอยากได้รุ่นไหนพี่ลองมาดูที่ร้านก่อนได้นะครับผมข้างหลังกว้างๆแบบนี้มีแอร์ตอนหลังจัดให้นะครับผมเบาะเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมมาสวยงามมากๆเลยใครที่จะซื้อไปวิ่งงานนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์เช่นเดียวกันหรือใช้ในครอบครัวก็ได้นะคุณผู้ชมนะเก็บของได้เยอะนั่งได้หลายคนนะคุณผู้ชมนะเป็นห้าที่นั่ง เอส ยู วี ไฟฟ้าแท้ฝาหลังเป็นฝาหลังไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะนี่เปิดได้ง่ายๆแบบนี้เลยไม่มีปัญหาอะไรเลยคุณผู้ชมนะเก็บของได้เยอะแน่นอนอุปกรณ์ผมให้ไปครบๆสายชาร์จผมมีจัดให้นะคุณผู้ชมนะนี่เห็นไหมมีปุ่มไฟฟ้าให้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะใช้งานง่ายมากนะครับผมแบบนี้นะผมบอกเลยนะเริ่มต้นที่ สามแสนกว่าบาทสำหรับ BYD Atto สาม เรามีหลายคันมากคุณผู้ชมนะมีทุกสีเลยนะครับผมสำหรับ BYD Atto สาม สวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะผ่อนได้นะครับผมแต่อาจจะต้องดาวนิดนึงนะสำหรับรถไฟฟ้าในช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้นะคันนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ เจ็ดแปดพัน เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะ เจ็ดแปดพัน เท่านั้นมีดาวนิดนึงนะคุณผู้ชมมาสวยๆแบบนี้หรือใครจะซื้อสดก็มาจัดได้เลยราคาเริ่มต้นเนี่ยสามแสนกว่าบาท สามแสนปลายๆ สี่แสนต้นๆ สี่แสนกลางๆมีทุกราคาเลยนะคุณผู้ชมนะอยู่ในช่วงเรทประมาณนี้นะคุณผู้ชมมาสำหรับ BYD Atto สาม นะครับผมคันนี้เป็นตัว Extended Range นะคุณผู้ชมมาย้ำอีกทีสำหรับใครที่อยากได้รถไฟฟ้าคันใหญ่ๆห้าที่นั่ง เอส ยู วี ไปไหนไปกันทั้งครอบครัว วิ่งได้ประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโลต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง พี่ลองมาดูคันนี้ได้ หรือว่าจะเป็นคันอื่นเราก็มีให้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะอ่ะสำหรับใครที่สนใจรถแบบนี้นะคุณผู้ชมนะผมทิ้ง contact ในส่วนของด้านล่าง ถ้าสนใจยังไงกดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ Atto สาม ได้เลยครับผม